ใครคือ Plot Twist เขาต้องการอะไรกันแน่ แต่ไม่ว่าเขาคือใครก็โกหกอัลลอฮ์ไม่ได้ เราเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมเรื่องของน้องซาร่าถึงยังไม่จบเสียที ทำไมยังมีคนออกมาบิดเบือนเรื่องราว และทำไมมันถึงเจ็บลึกขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่น้องจากไปแล้ว วันนี้ชื่อหนึ่งปรากฏขึ้นบนโลกออนไลน์ Plot Twist ชื่อที่ไม่ปรากฏใบหน้า ชื่อที่ไม่เปิดเผยตัวตน แต่เลือกพูดแทน เด็กผู้หญิงที่ไม่มีสิทธิ์ลุกขึ้นมาปกป้องตัวเองได้อีกแล้ว Plot Twist โพสต์ทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่แม่ซาร่าเคยพูด เขาพูดว่าไม่มีใครถูกจับกดในห้องน้ำ ไม่มีเรื่องเครื่องซักผ้า ไม่มีเด็กคนไหนร้องไห้แล้วพูดว่าแกฆ่าเขา และไม่มี VVIP คนไหนอยู่ในเรื่องนี้เลย ที่เจ็บไปกว่านั้น เขาพยายามบอกว่าซาร่าป่วยทางจิต เขาเปิดข้อความในไดอารี่ แล้วใช้มันเป็นข้ออ้าง เพื่อบอกว่าน้อง แต่ขอถามหน่อย คุณเอาสิทธิ์อะไร ใครให้คุณใช้ความทุกข์ของเด็กคนหนึ่ง มาเป็นเหตุผลเพื่อล้างบาปให้ใครบางคน คุณรู้ไหมว่าแม่ของน้องซาร่ายังมีชีวิตอยู่ ยังมีหัวใจ และต้องทนเห็นคนแปลกหน้าพยายามเขียนประวัติของลูกตัวเอง ด้วยน้ำหมึกที่ปนเปื้อน คุณต้องการอะไร คุณกำลังปกป้องใคร หรือคุณกำลังซ่อนใคร ไม่ว่า Plot Twist จะเป็นใคร จะอยู่ฝั่งไหนของเรื่อง จะรู้ลึกแค่ไหน หรือบิดเบือนเก่งแค่ไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถทำได้คือโกหกต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงล้อมบรรดาผู้ที่ไม่ศรัทธาไว้แล้ว และอย่าคิดว่าอัลลอฮ์ทรงละเลยในสิ่งที่บรรดาผู้อธรรมได้กระทำ แท้จริงอัลลอฮ์ทรงผ่อนผันพวกเขาจนถึงวันที่สายตาจะตกตะลึง ในวันที่โลกนี้ไม่ยุติธรรม อย่าลืมว่าอัลลอฮ์ทรงยุติธรรมที่สุดในวันที่ความจริงถูกซ่อน อย่าลืมว่าพระองค์ทรงเห็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจ Plot Twist อาจหลอกคนได้ทั้งโลก แต่เขาจะไม่มีวันหลอกอัลลอฮ์ได้ ขอให้อัลลอฮ์ทรงเมตตาน้องซาร่า ขอพระองค์ทรงปลอบหัวใจแม่ของเธอ และขอให้พระองค์ทรงเปิดเผยความจริง ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหน เพราะความจริงคือสิ่งเดียวที่จะนำความยุติธรรมกลับคืนมา อินชาอัลลอฮ์